จ้าพ่อสวัสดีค่ะ
ครับ
พ่อมื้อนี้น้อยเฮาเข้าจักน้อย
สามน้อยบนล่างน้อยหนึ่ง
สามน้อยบนล่างน้อย VIP เนาะ
ครับ
บนล่างน้อย VIP น้อยเฉพาะกิจออกตัวใดพ่อ
533 21
533 กับ 21 สามน้อยบนล่างน้อยหนึ่ง เอาไปต่อเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะ ชุดนี้จะเป็นชุดเต็มของรัฐบาลไทยพร้อมเด้อ ชุดนี้เป็นชุดเต็มของรัฐบาลไทยนะคะ ฮานอย หุ้น ลาว ไทย ลาวเช้า ลาวกลางคืน พร้อมกับท่านผู้ชมค่ะ พ่อพรหม ใส่โลโก้ก่อน เลขหลักตัวใดพ่อจ๋า
2 3 4 5 6
2 3 4 5 6 ตัวประกบ 7 8 9 0 1 จับคู่บนล่าง 27 28 29 20 21 37 38 39 30 31 47 48 49 40 41 57 58 59 50 51 67 68 69 60 61 เลขวิน
84 729
วันอาทิตย์เนาะพ่อเนาะ 84729 ตัวระวังคือ 8 กับ 4 นะคะท่านผู้ชม ตัวระวังคือ 8 กับ 4 เอาขออนุญาตทบทวนตัวเลขเนาะพ่อเนาะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางฮานอยหุ้นลาวไทยของพ่อพรหมเนาะค่ะเนาะ ของพ่อพรหมนะคะ ใส่คอมเมนต์นี่ก่อน ชุดเต็มของรัฐบาลไทย ลาวนะใส่ได้เบิดมื้อจนฮอดยามมื้อแลงนะคะ ที่มีลาวนะคะ แล้วก็ฮานอย แล้วก็หุ้นทุกอย่าง เลขหลักนะคะ 2 3 4 5 6 ตัวประกบ 7 8 9 0 1 จับคู่บนล่าง 27 28 29 20 21 37 38 39 30 31 47 48 49 40 41 57 58 59 50 51 67 68 67 68 69 60 61 นะคะ เอาท่านผู้ชมมักชอบตัวใดจัดเลย ตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยก็อยู่นี่ล่ะ ก็จะออกไทยก่อน จั่งไปฮานอย จั่งไปหาอย่างอื่น สำหรับลาวยามมื้อเช้า ก็อยู่ในชุดนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ อยู่ในชุดนี้นะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ส่วนตัวเลขแนวทาง ชุดเต็มรัฐบาลไทยของพ่อพรหม ตัวใดก็แล้วพ่อ 86 บ่
86 นะ
86 เลขล่าง 95 นะคะท่านผู้ชมค่ะ อยู่ในนี่ก็มีใน 86 นี่ 86 ล่าง 95 เอาขีดไว้ให้ สิมาบ่เนาะค่ะเนาะ 86 ล่าง 95 86 ล่าง 95 นะคะ มื้อนั้นไปวัดค่ะท่านผู้ชมค่ะ เว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ คิดพ้อก็เลยเว้าสู่ฟัง มันจะมีเสี่ยงก้อนหิน เป็นก้อนหินก้อนใหญ่เติบเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ใหญ่ประมาณบ่ถืก แต่ว่าใหญ่เติบอยู่ ส่ำครกรุ่น ส่ำครกรุ่นใหญ่ คนนั้นเพิ่นเคยไปเสี่ยงทายตลอด ถ้าเพิ่นมา แล้วเพิ่นเสี่ยงเข้าพร้อม มื้อนั้นก็เลยชวนเพิ่นไป ชวนเพิ่นไปเสี่ยง เสี่ยงเลขนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เสี่ยงตัวเลขนี่ล่ะ จับยกตัวใดก็บ่แม่น ยกตัวใดก็บ่แม่นที่อัน เอฟซีแฟนคลับลง แล้วก็ตัวเลขที่เพิ่นมักนี่ล่ะ แอดก็ไปลงนำ แอดก็บอกเพิ่นว่าตัวนั้นตัวนี้ เว้าไปเบิด ยกบ่ขึ้น ยกบ่ขึ้นจักโต บัดสุดท้ายเพิ่นก็เลยว่า 5115 ถ้าสิแม่นตัวนี้ให้ยกขึ้น ยกขึ้นเวิงเลยแหมท่านผู้ชม ละบาดเพิ่นอธิษฐานกลับว่าถ้าสิแม่นตัวนี้ ให้ยกบ่ขึ้น อันนี้ไปเฮ็ดหมู่บ้านนี่เด้นี่ ให้ยกบ่ขึ้นว่าซั่น ยกบ่ขึ้นเลยแหม โอ้ย แอดงึดว่าซั่น งึดหลายค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้เว้าสู่ฟัง ถ้ามันแม่นตัวนี้ก็ให้มันได้เงินน่ะนะ จักสิแม่นบนแม่นล่างก็บ่ฮู้ แต่ว่าเพิ่นเคยเสี่ยงทาย เพิ่นบอกว่า ถ้าสัวยกขึ้นจั่งซี้ ลางคาก็แม่นทั้งสองโต ลางคาก็แม่นโตหนึ่ง เพิ่นว่าจั่งซั้น แต่ว่าบ่พลาด แม่นตลอด บ่เคยพลาดว่าซั่น เอา ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่ง อันนี้เว้าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ เว้าสู่กันฟัง เอา สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปตัวเลขแนวทางฮานอยนะคะ ขอกราบขอบพระคุณพ่อพรหมที่ให้ตัวเลขแนวทางมาฝากพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้บ่ติดภารกิจก็เลยเอาตัวเลขแนวทางมาฝากพ่อแม่พี่น้องเฮา หลังจากฮานอยออกแล้วเลยเนาะค่ะเนาะ เอา เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพ่อเนาะ ขอบพระคุณมากค่ะพ่อจ๋า สวัสดีค่ะ
ครับ